ก็ครั้งแรกจริงๆ ค่ะ ครั้งแรกจริง ๆ ค่ะ ใช่ เพราะว่าไม่เคยสัมภาษณ์คู่
ครับ
เพราะว่าเราเพิ่งฟรีแลนซ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การทำงานอาจจะแบบที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ได้เจอกัน ตอบสิคะ
<laughs> ดีไม้เขารอ
เอาเหรอ มาเขาหนูว่ารอ ค่ะ เพราะว่าจริง ๆ มาถึงสักพักแล้ว แต่ว่าต้องรอคิวค่ะ
แต่ว่าเขายังไม่เคยมาเดินงานแบบนี้ครับ แล้วก็เราก็เลยต้องแบบดูแลเขาเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ เพราะแล้วนี่คือ รัชดาลัยนี่คือบ้านของผม
เอาจริง ๆ ก็คือขนาดคิวเดินคู่ยังไม่รู้เลยเพิ่งรู้เพิ่งรู้หน้างานเนี่ยแหละค่ะว่าต้องเดินคู่กัน
ครับ
แต่ว่าเออรู้แค่ว่าเออเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมงานนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกไม่ตื่นเต้นนะครับ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ตื่นเต้น
ยืนนิ่งๆก็ได้ค่ะ
โอเคครับ เชิญครับ
เออนิดนึงค่ะ เพราะว่าแบบแฟนๆมากันเยอะมาก แฟนๆเขาด้วยแฟนคลับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นตัวเองอยู่ครับ
ค่ะ
ไม่อะ
ฟังคำถามกันสิพี่กัน
ก็ตื่นเต้นตอนนี้แหละครับ เพราะว่าไม่ไม่ไม่เคยสัมภาษณ์ด้วยกันครับ <laughs> ช่วยหน่อย
ตอนตอนนี้พี่ๆก็เงียบมาก
ไม่พี่
อ๋อตั้งใจ
อ่า
อย่างวันนี้เดินมาแสดงว่าถ้าพี่บอยเห็นแล้วเขาเห็นว่าเคมีมันได้ก็คืออนาคตร่วมงานกันเลย
ค่ะร่วมงานกันได้ก็ร่วมงานกันก่อนหน้านี้ก็ร่วมงานกันแล้วไงใช่ไหม
ใช่ครับร่วมงานกันแล้ว ไปร้องเพลงในรายการให้ผมอะไรเงี้ย
ละครอ่ะ
ละครเนี่ยผมอ่ะเกรงใจครับ เกรงใจทั้งเขาแล้วก็ช่างไฟที่เขาจะต้องจัด <laughs> ว่าจะจัดไฟยังไงให้มันแบบใกล้เคียงกันครับ ไม่ติดครับก็ทำงานด้วยกันได้ พี่วายครับ เอ่อฐิสาครับ ตอนนี้เขาฟรีแลนซ์แล้วนะครับ สามารถรับงานช่องเราได้ครับ
ไม่ไม่มั้งค่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่น่าเขินครับ
ไม่น่าค่ะไม่น่า
ไม่ไม่ไม่เขินครับ เขินพี่ๆตอนนี้คือแบบว่า คือทำหน้าแบบว่า
แม่เขาหรือเปล่าแม่เขามาด้วยนะ
อ๋อเมื่อกี้
มีจ้องอยู่จ้องอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับ เออแม่
แม่ยืนจ้องอยู่ข้างหลัง
เสร็จเสร็จยังครับเนี่ย
ไม่ไม่มั้งค่ะถ้าเป็นการทำงานมันก็เป็นอ่ะเป็นตัวละคร
เป็นตัวละครครับ ก็ก็ไม่เขินก็ด้วยด้วยความที่เราก็ เคยทำงานกันมาอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าพอ part การทำงานแล้วก็แยกแยะได้ครับ <laughs> ก็ตามโอกาสครับ ตามโอกาสที่คิดว่า เอ่ออยากเข้าไปเม้นอะไรเงี้ยครับ
ถ้ามีงานจ้างมานะคะ ก็คง
ลองจ้างดู
ลองจ้างดู เราได้ค่าตัวหมดเลย
<laughs> อะไรนะ
หนูได้ค่าตัวหมดเลยได้ไหม
คุณได้คนเดียวเหรอครับ
ได้ไหม
ผมไปถึงเพื่ออะไรครับ
ก็ไปเพื่อคุณไง
ก็ให้ผมสักหน่อยเถอะ โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอโทษด้วยนะครับ